มันมีความมั่นใจไหมคะ
ครับ
บัดนี้แต้วก็เลยเขียนว่าเป็นกันไว้ซะที่ว่าแต้วเขียนเป็นกันเป็นบอกกันหกเจ็ดแต่แต่บ่มันบ่แต้วบ่วงกลมนี่ค่ะแต้ววงกลมให้เลย
ครับ
ค่ะแต่วงกลมให้ก็คือจะมีเก้าหกกับห้าสี่กับหกเจ็ดค่ะ ตรงๆค่ะแค่ตัวบ่แตกสามตัวตรงแค่ตัวข้างล่างบ่ออกหกเจ็ดข้างบน
แม่นสามตัว
ไม่เลขศูนย์เก้าห้าเขาเลขมาเลยไหน
บ่ออกศูนย์เก้า
เขาเลขหน้า
แม่น
เออ
สามตัว
ตรงๆเลยนี่นั่น
ค่ะตรงๆ
ศูนย์เก้าห้าครับสวัสดีน้องแต้วครับผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงเป็นงวดที่ผ่านนะครับงวดหน้าเป็นยังไงเนอกงวดวันที่หนึ่งกันยา
ค่ะอ่าวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะอ่าตรงนี้มาแรงมากแต่ก็มาฝันเนาะค่ะตรงนี้มาแรงมากแต่ก็มาฝันว่าคือเอาเอาตอนนั้นก็เนาะเพราะว่าเอาที่ว่าเนิ่นๆเนาะตอนที่เฮาคุยกันเนาะอ่าตอนก่อนสิปล่อยเลขกันไหมแต่ก็แต่ก็ได้เว้าไว้ว่าอ่าตัวเลขค่ะของน้องแต้วปล่อยไปนั่นก็คือจะมีอ่าศูนย์เก้าห้าศูนย์หกห้าเนาะค่ะแล้วก็แต้วจะวงกลมให้ก็คืออ่าเก้าหกห้าสี่แล้วก็หกเจ็ดเนาะค่ะจะอ่าบัดที่นี้แต้วก็เลยว่าบางคนเนาะค่ะอ่าแต้วก็อาจจะบ่ได้ออกแบบว่าออกออกสื่อสื่อช่องพี่เนาะค่ะเพราะว่าแต้วก็เลยไปว่าได้ได้เว้ายาวกันจังซี่แหมอ่าบัดนี้เพิ่นก็เลยมาสัมผัสว่าน้องแต้วเลขเลขหกเจ็ดนี่มาแต่ไสบางซั่นว่าหนูก็เลยว่าเลขหกเจ็ดนี่มันเป็นเลขที่แต้วมักแต้วมักแฮงตัวนี้ก็เลยวาจั่งซี้เนาะแต่แต้วก็บ่ได้บอกว่าเป็นเป็นศาลตาเซตาจันเพิ่นมาให้เป็นเลขร้อยมากเพิ่นมาให้บัดที่นี้หนูมาย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะก็คืออ่าหนูออกช่องอ่าพี่เขาสุรินทร์ไปเนาะมื้อนั้นเนาะที่เฮาที่เฮาคุยกันแล้วเนาะตรงนี้มาแรงมากหนูก็เลยหนูก็เลยลั่นปากกับพี่เพราะว่าการตัวเลขของแต้วเขาสามตัวตรงหรือว่าสองตัวตรงที่ว่าอ่าเพิ่นมาให้ให้ตัวเลขของแต้วนี่แต้วสิแต้วนี่สิเดินทางไปศาลตาจันตาเซ่แต้วสิไปอ่าบูรณะให้แบบโด่งดังกลับขึ้นมาคือเก่าแต้ววางสีเนาะค่ะค่ะ
ครับ เอาสรุปว่า
เลยออก
ตัวเลขคือหกเจ็ดที่ลูกคลิปอ่าโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
อ่าก็คือน้องแต้วว่าเลขไหนมาจาก
ศาลตาจันตาเซ่ของเฮานั่นล่ะค่ะ
เลขศาลตาจัน
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นมาให้
เพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกกันล่ะค่ะ
ครับ
บัดที่นี้แต้วก็เลยคิดว่าหนึ่งเพราะว่าส่วนมากของน้องแต้วเนาะค่ะเป็นเป็นเลขที่แบบว่าอ่าบางคนก็บอกว่าเอ้ามื้อนั้นคือจังหันวงกลมแค่อันยังเกาะเก้าหกกับกับหาซี่
ครับ
แต่แต้วก็เลยแบบมันมีความมั่นใจไหมคะ
ครับ
บัดที่แต้วก็เลยเขียนว่าเป็นกันไว้ซะที่ว่าแต้วเขียนเป็นกันเป็นบอกกันหกเจ็ดแต่แต่บ่มันบ่แต้วบ่วงกลมนี่ค่ะแต้ววงกลมให้เลย
ครับ
ค่ะ แต่วงกลมให้ก็คือจะมีเก้าหกกับห้าสี่กับหกเจ็ดค่ะตรงๆค่ะแค่ตัวบ่แตกสามตัวตรงแค่ตัวข้างล่างบ่ออกหกเจ็ดข้างบน
แม่นสามตัว
ไม่เลข
บ่ออกศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าเขาเลขมาเลยไหน
แม่น เขาเลขหน้า
แม่น
เออตรงเลยนี่นั่น
สามตัว
ค่ะตรงๆ
ศูนย์เก้าห้า
จ้ะ
แปดหกเจ็ดเออ
หกเจ็ดค่ะ ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะมันน่าจะเอาแปดหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ ค่ะ
สนุกด้วยทั่วประเทศเนาะ
อันเพราะว่าเวลาเฮามันจ่อเนาะบอกตรงๆว่ามื้อวันที่สิบห้าเนาะค่ะแต่ก็บ่แม่นว่าเลขออกแล้วเฮาจังมาเว้าเนาะค่ะก็คือว่าทุกอย่างมีหลักฐานเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าคือบ่เห็นคลิปคือบ่เห็นเลขจังซี่เนาะค่ะก็ก็กลับคืนย้อนย้อนเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะว่า
ครับ อืม
ครับ
ตัวเลขแต่วงกลมให้อีหลีลางคนก็บอก
โค้งสุดท้ายครับโค้ง
จ้ะ
กันสามช่องเนี่ยละไปที่
สุดท้าย
แม่น
ที่ที่เอ่อแต่วงกลม
ที่ได้ภาพมา
แม่นแม่นค่ะ
โค้งสุดท้ายก็ก็อ่าก็คือโค้งสำคัญของแป๋วอยู่เนาะ
แม่น ค่ะแม่นยามมื้อเช้าอีกเด้อค่ะ
เสาร์
อ๋อน้ำเสาอีก
ยามมื้อเช้าอีกเที่ยนึงค่ะแล้วก็
วันเสาร์ของวันที่สิบหก
วันที่สิบหกอีกเที่ยนึงก็สิมีเอาไอ้อ่าคนสุรินทร์แม่นบ่ค่ะแล้วก็จะมีพี่พ่องๆค่ะย้ำอีกเที่ยนึงเด้
อ๋อ
ตอนตอนเสาร์ของวันที่สิบหก
จ้ะ
อ่าอ่า
จ้ะตะเช้าเลย
ที่ ที่โทรศัพท์มาถามเอาสด
จ้ะจ้ะตะเช้าอีกบัดที่นี้มื้อวันที่สิบห้าที่หนูให้สัมภาษณ์แล้วเนาะที่อ่าของไอ้ อ่าช่องอย่างนั้นหลายๆช่องอะล่ะบัดที่หนูก็เลยว่าจังซี่ดอกหนูก็เลยว่าเอาจังซี่กันนะหามีบุญน่ะมีดวงบุญวาสนาบอกตรงๆเนาะแต้วนั่น เคยไปขอพรนำเพิ่นขอพรนำปู่ประกำย่าประกำเฮา
อืม
อยู่วัดอาเจียงไหมค่ะ
ครับ
หนูเคยไปขอพรเพิ่นหนูเคยไปขอพรเพิ่นก่อนหนูสิไปแตกสามตัวตรงอยู่หั่น
อืม
หนูไปขอพรเพิ่นว่าหนึ่งคันตัวเลขผู้ขาเขาสามตัวตรงแตกสามตัวตรงที่ผู้ขานี่ที่ผู้ขาเฮ็ดบุญหรือว่าเก็บสะสมบุญมาก็ขอให้ปู่ประกำย่าประกำอยู่นี่ให้เป็นสักขีพยานผู้ขาสินำของเซ่นไหว้มาถวายหนูก็ได้รับปากกับเพิ่นเด้แต่ก็บ่ทันได้ไปดอก
น้องแต่ว่า
น้องแต้วงวดนี้สิไปปล่อยอยู่อยู่ไสครับ
อ่า
อาจจะไปปล่อยเนาะค่ะฝากอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าสายบุญเนาะค่ะจะไปร่วมพิธีเนาะค่ะจะไปศาลตาเซและตาจันยายมีค่ะอยู่ที่หลักกิโล
สามหลักกิโล
จ้ะหลักกิโลเฮียนของของเฮาเนาะค่ะ
ในวันที่
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองกันยานี้โอ้ยี่สิบสอง
ค่ะ ยี่สิบสอง
สิงหา
ยี่
สิงหา
จ้ะยี่สิบสองสิงหา
ครับ มื้อนี้มื้อนี้สิบเก้าสิบแปดแล้ว
ยี่สิบสองสิงหา
สิบแปดค่ะ
นะครับสามสี่หมื่นเนาะ
อาจจะเป็นวันพฤหัส
ครับ
งานละมือดีเลยวันพฤหัส
น้องแต้วก็สิได้ไปปล่อยอยู่หันเพราะว่าขอเดชก็เพิ่นได้เนาะ
แม่นค่ะเขาเลขกับเพิ่นได้แล้วก็พ่อเลขออกปึ๊บตรงยามมื้อแลงมาเนาะค่ะ
ครับ
ตรงยามมื้อแลงมาแต่ก็มาฝันว่าแต้วได้ไปหาเพิ่นได้ไปทำความสะอาดให้เพิ่นเป็นคล้ายๆก็ยังเป็นเป็นศาลเพิ่น
อืม
แต้วไปทำความสะอาดได้แล้วแต่บัดที่นี้ แต้วก็เลยหันไปว่าอันไปนั่นก็หลายคนอยู่เด้ค่ะก็มีสายบุญไปก็หลายคนบัดที่หนูก็เลยว่าหมู่เจ้าเห็นเลขนำข่อยบ่แต่ว่าจังซี่เนาะ
ครับ
บัดที่นี้บ่บ่เห็นใช้เลขตัวใดวะนี่แม่นี่แม่มีแต้วเห็นผู้เดียว ทุกคนบ่เห็น
อืม
จ้ะ
อืม
ก็เลยได้ได้มาได้เรียนมาจากเพิ่นเท่านั้นก็เลยสิได้ไปทำพิธีให้เพิ่น
แม่นค่ะ
ก็ว่าสิไปเอาของแนวของไปเซ่นไหว้เพิ่นแม่นบ่น้องแต้ว
แม่นแม่นค่ะเลขต้องว่าก็คือได้แล้วนี่ล่ะ ก็คือเป็นความฝันเลยแม่ค่ะความฝันที่ว่าคือแต่ว่านี่ล่ะแต่แต่ฝันว่าแต่ไปทำความสะอาดให้เพิ่นแล้วก็เห็นตัวเลข
ได้ อืม ครับ
จ้ะ เพิ่นเขียนให้สามตัวเลย
เรียนให้สามตัวแล้ว
แม่น
งวดที่สิมานี่
แม่นค่ะ
อ่ะ ไปขอกันอยู่หลักกิโลเนาะ
หลักกิโลค่ะ
ของวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
เดือนสิงหาคมนี้นะครับที่เรื่องนี้อยู่ว่าจังมือนี่แหละ
ค่ะ
เวลาประมาณจะโมง
น้องแต้วไปอยู่หัน
เริ่มตั้งแต่ห้าโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
เริ่มตั้งแต่หาโมงเช้าเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่า เพราะว่าตัวเลขงวดที่แล้วได้มาจากนั้นนะครับก็สิไปบวงสรวงเพิ่น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอ่อเอาของเซ่นไหว้ไปให้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
นะครับตัวเลขก็สิเอาเลขไปปล่อยมื้อนั้นนั่ง
แม่นค่ะ
อืมในใน
รอ
อ่าเทื่อแรกนะครับแล้วก็รอโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
นะครับ
รอพี่น้องเนี่ยเนาะรอพี่น้องมาหลายๆคนเนาะ
กะ แม่นค่ะรอพี่น้องมาหลายๆก่อนเนาะค่ะอดใจรอเนาะค่ะกับ
เริ่มจากแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
ค่ะ
ห้าโมง
ค่ะบ่แม่นว่าน้องแต้วบ่อยากให้เด้มันก็อยากให้อยู่แต่แบบเอาความมั่นใจแหมค่ะ
อืม
ก็ก็ เอฟ ซี ก็อย่าว่าแต้วเนาะค่ะบางคือจังอันคอมคอมเมนต์มาเพราะว่าหนูหนูลงเมื่อวานเนาะค่ะหนูบอกว่าหนูจะเดินทางไปเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองแต่ก็มี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่าถ้าจะปล่อยทำไมไม่ปล่อยเลยเออทำไมต้องไปรอวันนั้นวันนี้คือทุกอย่างเนาะค่ะเฮาต้องมีพิธีเด้ค่ะ
ต้องมีเวลาของมันเนาะ
ค่ะแม่นอีกอย่างหนึ่งเนาะน้องแต้วเคยบอกอยู่ตลอดเนาะค่ะหนึ่งคันเลขเฮาบ่มั่นใจแต้วจะบ่ปล่อย
ครับ
ถ้าบ่มีความมั่นใจเนาะค่ะแต้วก็จะบ่อยากให้ปล่อยแล้วให้อยากให้ เอฟ ซี แบบว่า เอาไปเสี่ยงแบบอันนี้นะคือคือเอาแบบความมั่นใจอีหลีแหมเอาตัวมักที่เฮามักอีหลีหั้นนะ
ครับ
จ้ะ
ท้ายสุดมีหยังฝาก เอฟ ซี เนี่ยครับน้องแต้ว
ค่ะท้ายสุดเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะก็ สำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นอยากก็เดินทางมาก็เดินทางมาได้เนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนาะค่ะมามาพ้อกันเนาะค่ะที่หลักกิโล สำหรับมื้อนี้ก็เจ้าก็มีตัวเลขฝากอยู่ก็เอาตัวเดียวไปก่อน
อ่าให้ย่างเด็ดย่างหน่อยแต่ให้ตัวเดียวไปก่อนแหละน้องแต้ว
เอองั้นเดี๋ยวเราก็เอาตัวเดียวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ก็จะมีอยู่นี่มีอยู่ค่ะมีเทียน
มีอยู่เจ็ด
จ้ะเดี๋ยวสิเจ็ดยังเท่านั้นล่ะ
ไอ้เจ็ดนี่หลักหน่วยหลักสิบ
อืม
หลักสิบหลักสิบค่ะ
หลักร้อย หลักสิบ
หลักสิบ
หลักเจ็ดอ่าเลขเจ็ดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะน้องแต้วให้มาก่อนเด้อตัวหนึ่งเด้อ
นะครับ ครับ
เจ็ดแต่ว่าวันที่ ยี่สิบสองเดี๋ยวเอาสามโต้สองโต้ไปฝาก
ยี่สิบ
แม่นค่ะปล่อยปล่อยเลยค่ะกับ
เอฟซี
ร้อย
กับบ่มีการว่าอักไว้อันนี้ไว้เนาะค่ะแบบว่าก็ขอเวลาให้น้องแต้วแบบว่าเอาความมั่นใจกันเนาะค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มาให้ตัวตัวเลขมันสิเป็นจังไดในความฝันมันสิแม่นบ่ก็ขอให้แต้วได้ไปทำพิธีให้ไปเว้าไปหยังกับเพิ่นได้ไปขอเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
อันเพิ่นสิโปรดเมตตาเฮาอีหลีก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาล่ะค่ะเฮาไปแบบในทางที่ดีเนาะค่ะเฮาไปแบบว่าอยากไปสร้างหรือว่าเพิ่นอยากให้เฮาไปเฮ็ดไปสร้างเพิ่นอยากให้เฮามีชื่อมีเสียงเพิ่นก็สิให้แตกสามโตหรือสองโตนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
เอาเฮ็ดดีก็ได้ดีเท่าไหร่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าน้องแต้วฝาก
ครับปล่อยปล่อยพร้อมกันทีเดียว
เดียว
นะครับบ่ต้อง
ค่ะ
น้องแต้วขอ
มาบ่
ค่ะ
ชวนชวนชวนพี่น้อง ให้ไปกันเมื่อนั้นแล้วก็บอกเวลาเพิ่นนั่นน้องแต้ว
ค่ะ
ไปได้
ค่ะก็เชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะอ่าพ่อแม่ เอฟ ซี สายบุญ อ่ามื้อนั้นเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะอ่าสิงหาแต้วจะเดินทางไปหลักกิโลค่ะหลักกิโลเฮียนของเฮานั่นล่ะศาลตาเซตอาจารย์ยายมีของเฮาเนาะค่ะอ่าสำหรับท่านใดที่เคยมีโชคมีลาภกับเพิ่นเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะไปร่วมทำบุญนำกันหรือว่าจะไปเป็นสะพานบุญนำกันหรือจะไปร่วมงานนำกันเนาะค่ะไปขอพรเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่หันศาลตาเซตอาจารย์ของเฮาเพิ่นก็เคยเฮ็ดให้ทุกท่านหรือว่าหลายๆท่านเนาะค่ะได้เบิดหนี้เบิดสินได้มีชื่อมีเสียง
ครับ
ก็ย้อนเพิ่นเนาะค่ะหนึ่งเฮาก็อย่าไปถิ่มเพิ่นเนาะค่ะอ่าที่สิ่งที่เพิ่นมาหาน้องแต้วเพิ่นอาจจะเห็นว่าเฮานี่เป็นคนมีเส้นผู้นึงเพิ่นเลยอยากมาซื้อนั่นน่ะเนาะความหมาย
ครับ
เพิ่นอยากให้เฮาให้เฮามาไปแบบบูรณะอย่าให้แบบศาลเพิ่นเงียบเหงา
ครับ
เอาตรงๆเลยค่ะ
ครับ
จ้าก็สำหรับท่านใดที่ว่าอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าเพิ่นมาบ่ได้หรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นถือเลขนำแต้วเนาะค่ะ
ครับ
จะซอยแต้วเป็นค่าน้ำมันหรือเป็นค่าของเครื่องเซ่นไหว้เนาะค่ะต่างๆเนาะค่ะ
ครับ
ก็โทรมาหาแต้วได้เนาะค่ะหรือว่าเดี๋ยวแต้วจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะเพื่อมาร่วมทำบุญนำกันได้ค่ะ
ครับ ครับครับ
จ้ะ
อ่ะบอกเบอร์โทรน้องแต้วไว้ก่อนไหมเดี๋ยวให้ เอฟซีโทรหา
เขียน
จ้ะ
เขียน
น้องแต้วบอกเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์เบอร์
เบอร์โทรศูนย์แปดสองเอาเอาเบอร์ไลน์กันเนาะค่ะเพราะว่า
เบอร์ไลน์เบอร์ไลน์
ศูนย์แปดสอง
ค่ะ ศูนย์แปดสองห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แปดเก้าแปดสามค่ะ
แปด
เก้า
เก้าแปดสาม
จ้ะ
เบอร์ไลน์
มีเบอร์เบอร์ไลน์บ่
อันนี้เบอร์ไลน์ค่ะมันโทรได้อยู่แต่แบบว่าแต้วจะบ่ค่อยตอบเร็วคือไลน์เนาะค่ะอ่าเบอร์ไลน์ตั้งหากค่ะ
ครับ
เบอร์ไลน์เนาะเบอร์ไลน์
เดี๋ยวเบอร์ไลน์อีกเบอร์ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
สองแปดสี่ศูนย์
สองแปดสี่ศูนย์
ค่ะ
อ่ะครับผม
ห่อนเนี่ยด้วยเอฟซี
มีโทรไปหาน้องแต้วได้เนอะเนาะ
ครับ เอ่อติดต่อผ่านน้องแต้วเนาะมาต้องมาผ่านเอ่อพวกผมเนาะ
ได้บ่ค่ะ
เออติดต่อผ่านน้องแต้วเลยนะครับให้สิไปร่วมพิธีหรือว่าสิ
นะครับอันนี้ เบอร์ ครับอืม
อ่า
ในใจแต้วแต้วแต้วอยากเชิญชวนสายบุญล่ะค่ะไปร่วมพิธีนำกัน
อืม
เราจะได้บูรณะเนาะค่ะตรงใดเพิ่นขาดเหลือหรือว่าส่วนใดเพิ่นอยากอันอ่าดีบ่ดีกับหามีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าของหมู่นี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าต้องแบบหาแต้วก็ได้อาจจะทุกคนอาจจะมีดวงก็ได้จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็นะครับติดต่อมาผ่านน้องแต้วโดยตรงนะครับอืมก็เบอร์บนนี่เป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะ
ค่ะ เบอร์
ครับ
ค่ะ
อ่าผู้ใดอยากโทรไลน์ก็ add มาเบอร์ข้างล่างนะครับ
ครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดสี่หกสองแปดสี่ศูนย์นะครับผม
ค่ะ
น้องแต้วมีมีพิเศษให้เดี๋ยวผมสิเขียนให้หน่อยหนึ่งมีพิเศษ
เสีย
มีพิเศษให้
เสียนี้ล้อวะ
มีพิเศษ
พิเศษ
เออ
ค่ะ
นี่
เออครับนะ
เอาทิ้งท้ายด้วยตัวนี้เด้อพิเศษเนี่ยจะใส่
ค่ะ พิเศษเนาะค่ะก็
เดี๋ยววงกลมให้พร้อมหน่อยนึง
เออเออก็นี่แหละมันจะถือกัน
เออพิเศษ
ค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมเป็นมารวมเป็นสะพานบุญนำกันเด้อหรือว่าจะซอยแต้วเป็นคานน้ำมูกน้ำมัน
ครับ
อ่าหรือว่าจะเป็นอ่าของเครื่องเซ่นไหว้เพิ่นต่างๆเนาะค่ะ
ครับ ครับโทรไปหาน้องแต้วใดเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้า ค่ะ
ทางเบอร์ทางใต้นี่แหละเบอร์ไลน์
ค่ะ
นะครับ
สิมีโรงทาน
โรงท่านตอนนี้
ลงท่านแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีดีกว่าเอาไว้เอาตัวนี้เข้าไปปล่อยตัวเลขก่อนเนาะ
จ้า
ลงท่านอาจจะแตกบึ้มมากขึ้น อ่า
เอาให้ตัวเลขเฮาแตกซะก่อน
ให้ตัวเลขเขาแตกก่อน
เออต้องฟังกับจังว่ากันให้ตัวเลขเฮาแตกซะก่อนค่ะ
ยังว่ากัน
ครับนะครับท้ายสุดนี้ก็ขอบคุณน้องแต้วเนาะ
โอเคแล้วเนาะ แล้วนะครับ
นะครับที่มา เว้าสู่ฟัง นะครับถึงแม้ว่าเลขสิได้มาตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเอาพร้อมกัน
ครับ
ทุกๆช่องในวันที่ยี่สิบสองสิงหา
ครับ
อยู่ที่หลักกิโลเฮียนเนาะ
ครับ
นะครับขอบคุณน้องแต้วนะครับ
ขอให้เอฟ ซี มาหลายๆด้วยครับเด้อมื้อนั้น
ครับ
งานเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะ
มาแต่คือมองจอดรถก็หลายมองจอดรถหลายอยู่เนาะส่วนหลักกิโลของน้ำมีอยู่สามห้อง
ครับ ครับ ครับผม
นะครับกลับไป
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย
ติดถนนใหญ่พี่น้อง
ครับ
จ้า
ติดถนนใหญ่
สะดวกสบายอิหยังก็แบบว่าแบบราบรื่นเบิดเนาะค่ะอยู่หันก็ได้ก็อยากเชิญชวนอ่า
ครับเลยครับ
เอฟ ซี นะคะไปไปนำกันเด้อค่ะไปร่วมพิธีนำกัน
ไปหลายๆเด้อ
จ้าไปหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ยถือว่าไปเป็นสะพานบุญนำกันค่ะ
ครับ
ไปหลายๆไป
จ้า
แล้วส่งเอาหลาน
หลายๆเนาะ
ไปเอาโชคเอาลาภนำกันค่ะบ่แน่เด้หามีผู้ใดผู้หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
กันเนาะ ครับ
จ้ามันบ่แน่บ่นอนเด้
อาน้องแต้วบอกเวลาเพื่อนแน่เพื่อสิเพื่อสิไปเวลาใดตอนที่จบคลิป
จ้าเวลานั้นแต้วสิเดินทางไปฮอดก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ค่ะ
สิบเอ็ดโมงไปหอดหันนะครับ
ค่ะ
จบแล้ว
สิบเอ็ดโมงของวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ที่ยี่สิบสอง
สิงหาคม
ครับผม
นะครับครับ
ขออนุญาต
นะครับ
ขอบคุณน้องแต้ว
คุณหลายๆ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ผมขอบคุณน้องแต้วครับ
คุณหลายๆน้องแก้ว
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ผมครับสวัสดีครับ
ครับ